สวัสดีค่ะ บี บี Honey Witch Tarot ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ หัวข้อ Pick a Card ที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ คือหัวข้อ Pick a Card สิ่งที่เขา ไม่กล้าบอกคุณนะคะ สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไรนะคะ มันอาจจะเป็นความในใจที่ อยู่ในใจเขาแล้วเขาคิดแล้วไม่กล้าบอกก็ได้ หรืออาจจะไม่คิดที่จะบอกเลยอะไรประมาณนี้นะคะ มีกองไพ่ให้เลือกสามไพ่สามตัวเลือกนะคะ กองแรกจะเริ่มจากฝั่งไพ่ Empress นะคะ เลือกกองภาพที่ดึงดูดมากที่สุดนะ สีสันภาพที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน Time Stamp นะคะ จะอยู่ ข้อมูลด้านล่างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่หนึ่งนะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The Empress นะคะ มาขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ บางคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะ บางคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้ว บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเหมือนคนรักก็ได้นะคะ อืม ในกรณีที่ เอ่อ เป็นแฟนเป็นคนรักกันนะคะ คิดว่าถามว่าความในใจของเขาคืออะไรใช่ไหม สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไรใช่ไหม อืม สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณเหรอ คือจริงๆ ถ้าเป็นกรณีที่เป็นแฟน เป็นครอบครัวกันแล้ว สถานะชัดเจนกันแล้ว อะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคือบางทีอ่ะเขาอาจจะแบบว่า เหมือนมันมีบางครั้งบางทีที่เขาแบบพอออกไปทำงาน ออกไปเจอสังคมข้างนอกอ่ะ มันอาจจะแบบมีบางครั้งที่เขาแบบว่าเหมือนไปชอบ ไปรู้สึกดีกับคนอื่นๆหรือเปล่า นะคะ อืม ประมาณนี้ได้นะ อาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามีไปชอบ มีไปสนใจคนอื่นบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ อืม ใน ในขณะที่ยังคบหาอยู่กับคุณ ลับหลังก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาสนใจเขาอยู่ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถามว่า ถามว่าเขา แบบอยากจะทิ้งคุณแล้วไปหาคนนั้นเลยไหม อันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นอะเออ เพียงแต่สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคือ บางครั้งก็ เออ บาง บางครั้งเขาก็มีแบบ มีไปปิ๊งคนอื่นแหละ ไปมองว่าคนนั้นคนนี้น่ารัก อะไรประมาณนี้ คนนั้นหน้าตาดี อะไรอย่างเงี้ย เป็นอารมณ์นั้นนะคะ แต่เท่าที่เห็นหน้าไพ่อะ มันไม่ใช่ลักษณะของการที่ ไปนอกใจหรือไปมีเซ็กไปคบซ้อนอะไรอย่างนั้นนะ อืม มัน มันอาจจะมีแค่บางครั้งที่แบบว่า เออ เขา เขาก็ชอบมองคนสวย ชอบมองคนหน้าตาดี ชอบมองคนหล่อ อะไรประมาณนั้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณกับเขานะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน และ ยังต่างคนต่างโสดอยู่ นะ ยังต่างคนต่างโสดอยู่ คิดว่าความในใจของเขาสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคือ จริงๆอ่ะ ลึกๆอ่ะ เขาต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ ใจจริงแล้วนะ เขาอยากจะขอคุณคบ อืม แต่เขาไม่กล้า อยากจะขอคุณคบ แต่ไม่กล้าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าแบบ เออ คุณจะคิดเหมือนกับเขาไหม รู้สึกเหมือนกับเขาไหม อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็คือสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนและเป็นความสัมพันธ์แบบ ต่างคนต่างโสดด้วยเนี่ย คิดว่าความในใจของเขาที่มีต่อคุณนะ ที่เขาไม่กล้าบอกคุณเนี่ยก็คือ เขาอาจจะอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันมีความแตกต่างกัน บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขายังไม่ดีพอ อาจจะหน้าตา ไม่ตรงสเปค อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ตรงสเปคคุณ หรือเขาอาจจะยังคิดว่าตัวเองยังไม่มีอะไรที่มัน พัฒนานะ อาจจะเป็นหน้าที่การงานที่ยังไม่ค่อยดี เงินเดือนที่ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ เขาอาจจะมีการเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบตัวคุณกับตัวเขา เขารู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดี คือเขามองคุณดีมาก แต่ในความเป็นจริงอ่ะ คุณจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงนะ แต่คนเราเวลาชอบใคร รู้สึกรักใคร รู้สึกดีกับใคร มักจะมองอีกฝ่ายอ่ะ ดีกว่าตัวเองอะไรประมาณเนี้ย เออ มักจะมองอีกฝ่ายดีเกินความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย นะ ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ ในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนนะ ไม่ชัดเจนและเป็นรักซ้อน คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดนะ คุณกับเขาอยู่ในสถานะที่ ภายนอกก็อ่ะใครๆก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ สิ่งที่แสดงออกต่อกันพยายามแสดงออกให้คนรอบข้างเห็นก็คือเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันไม่มีอะไร อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดอะไรอย่างนี้นะ ถามว่าสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไรอะหรอ สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไรนะ ถ้าในกรณีที่เป็นรักซ้อนนะ สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคือ เอ่อ อาจจะเป็น เราไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเขาแบบว่า ความที่สิ่งที่ไม่กล้าบอกก็คือเขาบอกเขาอยากจะบอกว่าแบบ จริงๆแล้วเขายังรักครอบครัวเขาอยู่ เขายังรักแฟนเขาอยู่ เขายังไม่สามารถปล่อยมือจากคนรักของเขาได้ อืม ยังไม่สามารถปล่อยมือจากคนรักของเขาได้ นะ เพราะความสัมพันธ์ของเขา กับคนนั้นน่ะ กับตัวจริงของเขาอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่อะไร ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ยังรักกันดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ อืม บางคนถ้าเกิดเป็นลักษณะที่แบบ เออ เขาเคยพูดไปเปรยว่าแบบ อยากเลิกหรือนู่นนี่นั่น คือพูดอะไรก็แล้วแต่ แต่ความในใจจริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกก็คือ จริงๆอ่ะเขาไม่เลิกหรอก อืม ไม่เลิก ยังรักคนของตัวเองอยู่ แล้วก็ยังคิดที่จะไปต่อ อะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นอารมณ์นั้น นะคะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่ อืม สำหรับสิ่งที่ เขาไม่กล้าบอกคุณนะนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อย Hangman เจ็ดเหรียญ Wheel of Fortune Empress นะ ในกรณีที่เป็นแฟนกัน คิดว่าคุณกับเขาก็ยังรักกันดีค่ะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์กัน แต่บางทีความสัมพันธ์มันจะอาจจะแบบ อ่อมไปนิดนึง คือบางครั้งบางทีก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเซ็งกับชีวิตตัวเอง เซ็งทั้งด้านหน้าที่การงาน เซ็งเรื่องเรียน เซ็งเรื่องนั่นเรื่องนี้เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่ายังคบหากันอยู่ไหม ยังไปต่อกันได้ไหม ก็ยังไปต่อกันได้นะคะ อืม ใน ในสถานะที่เป็นแฟนกันนะ ส่วนคนที่ เอ่อ เป็นสถานะที่ต่างคนต่างโสด นะ ยังต่างคนต่างโสดอยู่ อันเนี้ยในกรณีเนี้ยมีความเป็นไปได้นะว่าคุณจะได้เป็นตัวจริง อืม คุณจะได้เป็นตัวจริง ในอนาคตมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้จริงๆ จะช้าจะเร็วก็อีกเรื่องนะคะ แต่ในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์แบบรักซ้อนนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดนะ คือ เอ่อ มันก็ คือความสัมพันธ์นี้ คนของเขา ก็ยังมีอิทธิพลกับความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ คือเขาก็ยังไม่ ไม่ทิ้งคนของเขาอะ ยังเป็นลักษณะนั้นนะคะ โอเค สำหรับ คำทำนายของชาวกลุ่มที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเราก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สนใจดูดวงก็แอดไลน์มาได้ รายละเอียดช่องทางติดต่อทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่สองนะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The World นะคะ มา ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ส่วนใหญ่เลยกลุ่มนี้น่าจะอยู่ในสถานะที่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะคะ เป็นสถานะที่ อืม เป็นฟีลเพื่อนพี่น้องอะ เป็นอารมณ์นั้น แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่สามารถก้าวข้ามคำว่าเพื่อนพี่น้องไปได้ คือจะผ่านไปกี่ปีก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นเพื่อนกัน ผ่านไปกี่ปีก็ยังเป็นเพื่อนพี่น้องกัน ยังเป็นคนรู้จักกัน อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม นะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เอ่อ มันเหมือนมีคนนึงอะ พยายามเข้าหาหรือพูดคุยอยู่เรื่อยๆ แต่อีกคนค่อนข้างที่จะมีระยะห่าง นะ ค่อนข้างที่จะมีระยะห่างนะคะ เอ่อ จริงๆปัจจุบันเนี้ยก็ มันก็ไม่ได้บอกนะว่าคุณกับเขาห่างกันมากน้อยแค่ไหน อืม บางคนอาจจะยังสามารถติดต่อกันได้ แต่บางคนอาจจะไม่ติดต่อก็ได้นะกลุ่มเนี้ย เอ่อ ถามว่า ความในใจนะ ความในใจสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไร สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณคืออะไรก็คือ อืม สิ่งที่ไม่กล้าบอกเหรอ เราว่าจริงๆอะ ถ้าคุณสงสัย ถ้าคุณสงสัยว่าเขามีแบบ มีชอบ มีสนใจคุณบ้างไหม รู้สึกรักคุณบ้างไหม รู้สึกดีๆกับคุณบ้างไหม แอบชอบคุณบ้างหรือเปล่านะคะ คิดว่าสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือเขาก็ชอบคุณเหมือนกันแหละ เขามีความชอบ เขามีความสนใจให้กับคุณนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาเขาแสดงออกมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเท่าที่เห็นที่ผ่านมาเนี่ยมัน มันดูมีคนกักกักหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังค่อนข้างมีระยะห่างอยู่นะคะ แต่คิดว่ากลุ่มนี้น่าจะยังมีคุยคุยกันอยู่นะ มีคุยคุยกันอยู่นะคะ คือความ ความในใจสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณก็คือ เอ่อ เขาชอบคุณแหละ หลักๆอ่ะชอบ และเขาก็บางคนอ่ะรู้จักกันแต่อยู่ในจุดที่ไม่ค่อยรู้แบ็กกราวด์เบื้องหลังเท่าไหร่ คือเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจ สิ่งที่เขาไม่กล้าถาม ไม่กล้าพูด ไม่กล้าถามก็คือเขาไม่แน่ใจอ่ะ เขาอยากถามคุณอ่ะว่า คุณมีคนคุยหรือยัง คุณมีแฟนหรือยัง มีคนที่สนใจคุณบ้างหรือเปล่าในตอนนี้นะคะ หรือคุณมีชอบ มีสนใจใครบ้างไหม กำลังคบหากับใครอยู่หรือเปล่านะคะ คือคนเนี้ย ถ้ายังอยู่ในชีวิตกันยังคุยกันได้ เขาดูมีคำถามอะไรบางอย่างที่อยากจะยิงคำถามมาหาคุณ แต่เขาอาจจะไม่กล้าถาม เพราะถ้าเกิดถามปุ๊บ จะรู้ทันทีว่า เขาคิดยังไงกับเรานะ คนเราถ้าเกิดอยู่ดีๆมีใครมาถามว่ามีแฟนหรือยังอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นเพศตรงข้ามอ่ะ คือมันก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่า ชอบสนใจแหละ คือมันเป็นคำถามที่แบบกลุยทางเพื่อที่จะรู้ว่าแบบเออเข้าได้หรือเข้าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยไม่กล้าถามน่ะ อืม นะ คือ เท่าที่เห็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็มันยังดูนิ่งๆอยู่นะ คือเขาอาจจะไม่ได้กล้าแสดงออกอะไรมากไปกว่านั้น อืม ก็อาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังอยู่ในสถานะ สถานะที่เป็นเพื่อนพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คือเขาอะดูอยากรู้จักคุณมากกว่านี้นะ ดูอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ อืม แต่ไม่แน่ใจว่าอีกกรณีนะ ที่เขาไม่กล้าเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ ในชีวิตจริงเนี่ย เขาอาจจะเห็น เขาอาจจะเห็นว่า คุณมีคนเข้ามาจีบอยู่แล้ว หรือมีใครชอบคุณอยู่แล้ว คือเขารู้ข้อมูลนี้เขาก็เลยไม่กล้า หรืออีกแบบคือ มันมีคนใดคนหนึ่งไม่โสดก็ได้นะ ก็เลยไม่กล้า อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีแค่คุณกับเขาอ่ะ มันมีตัวแปรอื่นๆด้วย อาจจะเป็นเพื่อนเขา แฟนเขาแฟนเรา อะไรอย่างเงี้ย หรือ มันมีคนใดคนหนึ่งที่แบบเห็นชัดๆว่ามีคนเข้ามาจีบอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะคะ ชาวกลุ่มที่สองนะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ The Strength อัศวินเหรียญแปดดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ อืม ห้าเหรียญ นะ เอ่อ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ เราไม่แน่ใจ ก็ ก็ยังเห็น อย่าง อย่าง อย่างที่บอกอะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อไปก็ยังเห็นว่ามันยังมีระยะห่าง อืม ยังมีระยะห่าง บางคนก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องคอยตามอีกฝ่ายมากกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งคือ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังมีระยะห่าง เป็นฟีลแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรอย่างนี้ คือถ้าเขาชอบคุณ เขาก็อาจจะยังไม่กล้าเข้าหาคุณ แต่ก็อาจจะยังตามส่องตามดู ยังสนใจชีวิตคุณอยู่ ก็คือยังตัดใจจากคุณไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวกลุ่มที่สองก็จะประมาณนี้นะคะ คำทำนายก็จะประมาณนี้นะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่ช่องทางโซเชียลอื่นๆได้นะคะ รายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไปต่อกับชาวกลุ่มที่สามกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่สามนะคะ คนที่เลือกการ์ดไพ่ The Chariot นะคะ มาขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะคะ โดยรวมๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้วนะคะ อยู่คนละประเทศหรือทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่ในวงโคจรชีวิตเดียวกันแล้ว ไม่มีโอกาสได้เจอกัน ไม่ได้อะไรกัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไปเริ่มต้นใหม่กับอีกความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ บางคนเขาอาจจะนอกใจคุณแล้วก็ไปเลือกอีกคนก็ได้นะคะ เขาตัดสินใจไปเลือกอีกคน หรือเคยอยู่ในความสัมพันธ์กัน เคยคุยคุยกันแล้วเขาก็ไปเลือกคนอื่น อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มีแฟนแล้วก็ได้ อะไรอย่างนี้นะคะ อืม ส่วนคนเนี้ยก็คือเป็นคนเก่า เป็นความสัมพันธ์แบบคนเก่านะคะ อืม ถามว่า เขา อืม ไม่กล้าบอกคุณเรื่องอะไร ความในใจของเขาสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณเรื่องอะไรก็คือ คือถ้าเกิดคนเนี้ย ทุกวันนี้เขามีแฟนไปแล้ว มีคนใหม่ไปแล้วนะคะ คือสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกก็คือเขายังคิดถึงคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณ ยังคิดถึงมากๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังลืมเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่นอกใจคุณแล้วไปเลือกคนอื่น หรือทิ้งคุณไปเลือกคนอื่นไม่เลือกคุณอะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็มีความรู้สึกเสียดายนะ ตอนเนี้ยเขาก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนไม่น่าเลยนะคะ ไม่น่าทิ้งคุณไปเลือกอีกคนเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ เออ คือเขาอาจจะรู้สึกว่า กับคุณนะมันดีกว่า นะ เมื่อเทียบกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ มันเลยทำให้เขาเสียดายนะ อืม มันเลยทำให้เขาเสียดายนะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะคะ หรือถ้าบางคนนะ คุณ เอ่อ คุณมีแฟนใหม่ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มีแฟนใหม่ไปแล้ว สิ่งที่เขาแบบไม่กล้าบอกคุณก็คือ ก็เหมือนกันอะ เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้ค่ะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พยายามจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง นะ บางคนเนี่ย เขาอาจจะอยากบอกเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา โดยเฉพาะเรื่องดีๆ เรื่องดีๆ อะไรดีๆที่เขาเคยพูดเอาไว้กับคุณ บางคนเขาอาจจะเคยแบบว่า พูดถึงอดีต ใน ใน ในอดีตอะ เขา เขาเคยพูดว่า เออ ในอนาคตอะ เขาอยากทำธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ อยากเรียนให้จบเท่านั้นเท่านี้ อยากทำงานนั้นงานนี้ คือสิ่งที่เขาเคยพูดกับคุณนะว่าเขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ปัจจุบันเนี้ยเขาทำได้แล้ว และเขาก็อยากจะเอาข่าวเนี้ยมาบอกคุณ แต่ มันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะว่า ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้อยู่ในชีวิตกันแล้วอะนะ อืม มันมีเรื่องอะไรสักอย่างที่เขาอยาก อยากจะบอกคุณอะ อยากจะบอกเล่าให้คุณฟังว่า เออ เขาทำได้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม สำหรับ สิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะคะ ชาวกลุ่มที่สามก็ประมาณนี้นะ โอเค ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ เก้าเหรียญหนึ่งถ้วย เด็กไม้ Lover อืม แนวโน้มความสัมพันธ์เหรอ คือคนที่มีแฟนแล้วอะนะ ก็ยังอยู่กับแฟนตัวเองนะ ส่วนคนที่โสดยังไม่มีใครก็ ในอนาคตจะมีความรักใหม่ๆเข้ามา ก็คือเท่าที่เห็นหน้าไพ่นะเราว่า มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีการที่จะกลับมาอยู่ในวงโคจรเดียวกัน ยังไม่ได้กลับมาติดต่อกัน ยังไม่ได้กลับมารักกัน ถ้าตอนนี้คุณยังโสด ยังอยู่คนเดียว ในอนาคตคุณก็จะเจอรักใหม่ คุณก็จะเจอแฟนใหม่นะ เป็นแฟนใหม่ที่ ค่อนข้างดี เป็นความรักที่ค่อนข้างดีอ่ะ อืม มันมีโอกาสแบบ คบไปสักพักแล้วก็แต่งงานได้นะ เท่าที่เห็นหน้าไพ่นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็ยังอยู่กับคนของตัวเองไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนต่างคนต่างอยู่กับคนของตัวเองไปมากกว่าเป็นลักษณะนี้นะคะ โอเค สำหรับ คำทำนายของชาวกลุ่มที่สามก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ รู้สึกว่า energy ตรงกันก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ